สวัสดีครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมเปสนะ วันนี้นะครับผมจะมาไต่แรงค์นะครับขึ้น Division หนึ่งนะ ก็นะครับตอนนี้เราอยู่ดีไหนเราอยู่ดีห้าหรือว่าดีหกดีหกนะครับอีกสองแต้ม อ๋อ อีกสองแต้มนะครับแล้วก็ขึ้นดี ห้าแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับจะเป็นยังไงนะสำหรับ การไต่แรงค์ในคลิปนี้นะครับ ใครจะเป็นคนเฉิดฉายก็เราดูแล้วกันนะครับว่า จะเป็นใครนะครับก็จะมีซอนมินนะครับเล่นขวาซาก้าเล่นซ้ายนะโฟเดนกลางนะครับแล้วก็ฮาแลนด์เดียบี้ เล่นหน้านะครับ แล้วก็วันนี้ผมเปิดได้คอตากุต้าไว้มีคนนึงนะครับได้มานะครับโอเค ประมาณนี้กันนะเดี๋ยวเป็นยังไงก็ เราดูในเกมนะเดี๋ยว จัดไปครับผมแต่ผมหลักๆคือผมอยากได้เอาบิดเคอร์เลอร์เว้ยผมอยากบิดเคอร์เลอร์เฉิดเว้ย ผมอยากเอาบิดเคอร์เลอร์ซอนมินนะเฉิดในคลิปนี้นะ โอเคครับจะเป็นยังไงรอชมในคลิปเลยนะครับผม โอเคครับก็ตอนนี้จับคู่ติดแล้วนะก็ ถ้ามีเสียงอะไรอะไรรบกวนนะก็ขออภัยจริงๆนะครับ ก็ทีมเราก็จะมีประมาณนี้เลยลูดิเกอร์เล่นครึ่งหลังนะ นะครับซาลิบาก็เนี่ยครับยืนนี้เลย จัดตรงนี้เลยนะครับ ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะเผื่อมันได้เหมือนเผื่อมันได้ยินนะ เดี๋ยวเรามาเจอค่าทีมนี้ครับผมสองพันเก้านะ แต่ทำไมไม่ให้เล่นกับ ค่าทีมน้อยจังวะ โอ้ดูหลังเขาดิฉีดกันหมดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรู้ในเกมกันเลยนะครับว่า จะตึงแค่ไหนนะ สำหรับคลิปนี้นะ ผมแบบอยากได้นะอยากเอาแบบซอนมินอะเอาไปเฉิดในแรงค์เกมเนี้ยในเกมเนี้ย ผมอยากเอาซอนมินไปเฉิดเว้ย ให้มันแบบโค้งๆแบบ แบบฝ่ายตรงข้ามกดออกอะนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็รีไอดีรีไอดีไก่อยู่นะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ลิงก์ใต้เฟซเลยนะครับก็ลองทักมาดูนะ สำหรับ ไอ ดี ไก่รีนะครับไก่รีเอโต้อะตอนนี้ผมคือรี กำลังอะไรวะ รีไก่เอโต้อยู่นะครับ โอเคนะครับยังไงไปชมครับผมมา เริ่มเกมเลย โมดิก มาที่ครับฮาเลนครับมาที่เดียบี้ เดียบี้ได้เวลาสองไกลครับผมเดียบี้โอ้โห ฮาแล้วครับผมฮาแลนด์ ฮาแลนด์ปั่นโอ้โหไม่ได้อีก แต่มันรู้สึกรู้สึกว่ากระตุกกระตุกยังไงไม่รู้วะ โอ้โหอะไรวะแบบ ผมทำคลิปปุ๊บ ทักมาเลยอ่ะแบบผมอยู่นิ่งๆไม่ไม่ไม่เคยโทรมาไม่เคยทักมาเลย ใครก็ช่างนะใครไม่รู้ใครไม่รู้อ่ะ โอ้ อย่างชอบเลยครับ แหลกชิบหายผมอุตส่าห์ผมปิดการแจ้งเตือนแล้วเนี่ย ดูดิหมดอีกเครื่องอ่ะเนี่ย ผมผมปิดแล้วนะแต่ทำไมมันยังขึ้นวะ ไม่เข้าใจเลย แต่ไม่เป็นไรครับผมมาที่ ซอนมินครับผม แหลกเลยกระตุกเลยหน่วงเลยดิประเด็น เล่นยากเลยดิ นะครับ โอ้โหแบบโอ้มันเกินไปบางทีอะ บางคนก็ตักมาก็โทรมาแบบ ผมครับ โขกอย่างแรงอ่ะฮาแลนด์ มาที่ใครเนี่ย โมเชลา มาที่ครับเดวิส แทงไม่ซาก้าอือหือ โหยแทงได้กดสองครั้งอ่ะย้ำๆอ่ะผมอ่ะ อยากเล่นก็แทงเอาเถอะไป โอ้โหใครมึงแทงแทงอย่างนี้วะ เอามาแล้วครับมาแล้ว ซาก้าผมซาก้าซาก้าซัดไกลครับ ออกเช ผมนึกว่าเข้านะ ไม่เป็นไรผมไปเอาแดงเดือดนี่หว่าลิเวอร์พูล
Pero ningún equipo ha obtenido recompensa.
ทดลองหน่อยแล้ว ครับกดต่อไปเลยครับจะเป็นยังไงนะ
Si mantienen la concentración en el descanso para encarar la segunda parte con la misma intensidad, esto no se les escapa. Bueno, empate a cero y todo por decidir.
เอาละครับเริ่มเกมมานะ เราได้เป็นคนฝ่ายยิงทางนี้นะ โอ้โหใครออกวะใครออกวะ เอา เอา อะไรฟะ อะไรฟะ มูเชลา แทงมาครับ เอา ฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นผมกดย้ำๆปะ ผมกดย้ำๆเลยนะกดยิงอ่ะ จากกดย้ำๆนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวอ๋อ ยังจะยิงอีก เปิดมาผมมาที่ ใครวะโมลิกสกิลโมลิก โอเนมาครับเนมามา เล่นยากมากเลยครับคุณผู้ชม ไปดิซอนมิน ซอนมิน นี่ไงผมซอนมินยกให้กับฮาแลนด์ครับอย่างสวยจัด สวยสุด ซอนมินยกก็ดีอ่ะ ดูป่ะดูป่ะ ดูว่า ยกขึ้นมาครับ ยกหรือเปิดมาแต่ผมกดยกนะเมื่อกี้ไม่ได้เปิด หนึ่งศูนย์ครับจากฮาแลนด์แอสซิสต์จาก ซอนมินหรือเปล่า บิดเคอร์เดอร์นะ ไปแล้วครับโผบิดเคอร์เดอร์อีกแล้ว อ่ะรอบนี้ผมจะเปิดแล้วกันนะเปิดมาครับผม นี่ไง ซอนมินเปิดดีจัด ออกปะ ก็ซอนมินผมมี pinpoint passing นะ เปิดได้ skill มานะครับ ไหวปะไหวก็ออกนะครับเราดูนะ เอาเอาแหลกแหลกแหลกจะแหลกสี่เวลายิงแล้วเนี่ย
Dado cuenta de ese mal pase, ha entrado muy bien al corte y ha salido con una exhalación hasta la portería contraria.
อืมเบคเคนเบอร์ ทันเฉยครับ
Perfecto.
อ้าวรับหน้าเฉย
Se colocan dos arriba.
อ๋อครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
No hay quien los pare, ¿eh?
เรานำ อยู่นะ
Está claro que el cuerpo técnico les ha metido en la cabeza que tienen que tener hambre de gol, porque no han levantado el pie del acelerador.
ซอนมินกับฮาแลนด์มง
Todo un espectáculo.
โอ้ยซอนมินเปิดให้ฮาแลนด์ดีนะซอนมินไม่ดีแค่ปั่นนะครับเปิดดีด้วยประเด็น เปิดขวาแต่ปั่นซ้ายนะผมจะมาปั่นซ้ายนะ ใครที่ชอบเล่นแบบผมก็ลองคอมเมนต์ดู นะ
Bueno, con la ventaja del marcador puede ser un buen momento para replegarse, cerrar filas
ผมจับซอนมินมาเล่นซ้ายนะเล่นขวานะ ครับ ให้เขาปั่น ซ้ายนะ
y esperar ya simplemente el pitido final.
โอ้เนมาเหรอเนมาเหรอเจอท่านเขาตาปต้าเราอะ
Una masterclass defensiva. Consigue alejar el peligro.
โหครับ ไปครับ ไปดิ โอ้โห
Beckenbauer con el ojo
ได้เข็นเบ้าเออไปครับผม
pierna.
ซอนมินครับ
Pase al hueco.
ซอนมิน โอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ทัน ไม่เป็นไรครับผม
La cosa había empezado muy bien, ¿eh?
โฟเดนนะโฟ เดน
El equipo estaba respondiendo.
เดียง
Pero ¿cuántas veces hemos vivido esto?
มาที่
¿Cuántas veces?
โมริก
La indecisión es letal en momentos cruciales.
<coughs> แทงครับ ซอนมินครับผมซอนมินโอ้โห
¡Qué oportunidad! ¡No puede fallar!
โอ้โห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 
¡Ojo, que hay peligro!
โอ้โห
La defensa pasa a tener una cara mucho más tranquila tras ese fallo.
ได้อยู่แหละเมื่อกี้ ผมจะได้ปั่นอยู่แล้วเมื่อกี้อ่ะ ลูกนี้แหละมั้งผมว่าได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ยิงมาครับโขกเต็มหัว อ๋อยันเมื่อกี้ถีบเหรอ เงี้ยใช้ลองใช้เท้าเตะนะครับ
Esto es lo que suele pasar.
อ๋อซอนมินครับ ซอนมินปั่นลงโค้งอื้อหือ
Seguro que acaban acordándose de ese fallo.
โค้งชิบหาย
Se está mostrando muy sólido.
นี่ซาก้าซาก้า เปิดมาโอ้โห ซาก้ากดจะง้างได้อะ
Un descanso que viene de perlas, ¿eh?
แต่ก็สองเม็ดนะ
No se me ocurre cómo han podido fallar tanto al final,
คลิปนี้ เพียวๆเลยครับผมไม่มีตัด
cuando parecía que se las prometían muy felices. Bien ahí, abriendo el campo.
อือหือไม่ทันว่ะ
¡Dispara!
ประตูเซฟสเตเจนเซฟ
La manda lejos y no se complica.
ประตูส เตฟสเตเจนเซฟ
No ha sido el pase más preciso del mundo.
ไปครับ โอ้โห ใครเนี่ย จบครับผม เอาชนะไปได้นะครับ สกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ แมนยูครับ ยิงลิเวอร์พูลสองเม็ดนะครับผม โอ้โห โดยซอนมินแบบยกสวยๆอ่ะ
Definirías este encuentro? El Manchester United
สุดจริงๆครับผมก็เราขึ้นดีห้ายัง
Así de claro, sabían del
เดี๋ยวดูกันนะ เรียบร้อยครับผมเราขึ้นดีห้าแล้วนะครับ นี่เลย เรียบร้อยครับ ถึงซอนมินอาจจะไม่ได้ยิงนะแต่ฮาแลนด์นะครับ แต่ซอนมินได้แอสซิสต์นะ หรือเปล่า นะครับ ไม่ดูดิ แอสซิสต์หรือเปล่าให้ไหมแอสซิสต์ยี่สิบหกนะ โอ้โหครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ